วันนี้นะครับเรามีร้านอาหารที่อยากจะแนะนำนะครับ บรรยากาศริมคลองสุนัขหอนต้องมาที่นี่เลย สวนอาหารบ้านคุ้งน้ำ ขับรถมาถนนพระรามสองนะครับ กิโลเมตรที่ สามสิบแปด ฝั่งตรงข้ามกับดูโฮมพระรามสอง ให้คุณเลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยวัดใหญ่บ้านบ่อประมาณ สอง กิโล ที่นี่บรรยากาศสวยไม่เหมือนใครนะครับ เป็นที่ พักผ่อนสำหรับคนที่ทำงาน นะครับ หรือว่านัดสังสรรค์กับเพื่อนๆ มาที่นี่ได้เลย สวนอาหารบ้านคุ้งน้ำริมคลองสุนัขหอน หรือว่าใครอยากจะนอนพักผ่อนก็ ที่นี่ยังมีรีสอร์ทสวยๆ เลยจากที่นี่ไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง สอง แล้วพบกันนะครับ